องเอ้ย เอ้ยสุขเสมอมันโอ้ยอันนี้ <laughs> ดีเจเพิ่นเว้าแล้ว บ่เอาดอก สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า ผู้ใดเว้าขึ้นก็สุขเสมอมันนี่ล่ะ เฮาเว้าสุขเสมอ พลอยซะเป็นหยังล่ะ
<laughs>
สุขเสมอบ่มัน <laughs> สุขเสมอมันเสมอมันเครือแก่ เมียมีอยู่แท้ๆสั่งมาได้ไปหากิ๊กนะ <laughs> ก็ย้อนกาแฟเทวดานี่แหละครับมันเฮ็ดให้ไปหันมานี่อย่าสไปกินแล้วกินให้มีประโยชน์อยู่บ้าน กินแล้วกินให้มัน ถือกันกับลูกกับเมีย อย่าสถือกันไปทางอื่น เอาตามที่ผมได้เกริ่นไว้เด้อนะครับ มื้อนี้ ครูบาอาจารย์ หมอร้องหมอลำนำมาให้พี่น้องได้ฟังกัน โตสดๆเสียงแท้ๆมื้อนี้สิแม่นไผนั่นนั่งอยู่ข้างๆผมแล้ว อาจารย์จำลอง ลิ้นเงิน
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
นั่น
ที่กำลังรับฟังรายการ เก้าดีพาม่วนส่วนพี่น้องสุขภาพดี
นั่น
ที่อาจารย์สายัณห์ได้ดำเนินรายการอยู่ในขณะนี้ขอบคุณอาจารย์สายัณห์หลายๆเด้อ้
โอ ย
ที่ให้กับผมจำลองลิ้นเงินได้มีโอกาสมาออกรายการ คู่กับอาจารย์สายัณห์ วันรุ่งมื้อนี้ <laughs> ขอบคุณครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยมื้อนี้นะครับสำหรับรุ่น
ครับผม
หมอลำครูบาอาจารย์นะครับ พี่น้องไปใส่มาใส่ก็เจ้าก็รู้จัก ม่วนหลายเปิดฟังใน YouTube ก็ได้
ครับ
มีจักชุดแล้วอาจารย์
โอ้เพลงหลายชุดอยู่ครับแต่ว่าบ่ทันได้ดัง <laughs> ดังตั้งแต่อยู่ในสถานีของเฮานี่แหละครับเปิดหมดมื้อเว้นหมดแหละครับมีเพลงผลงานกลอนลำ ลำลองก็หลายชุด หลายกลอนเป็น 10ๆกลอนหมดครับ
ลำลองก็มี ครับ
แล้วก็ เพลงนี่ก็เป็น10ๆคือกันครับอาจารย์
บาดนี้ผมสิย้อนถามอาจารย์จักหน่อย
ครับ
บ่ได้ลุกย้อนเด้นะเว้าย้อนนี่ละ
<laughs> เอาย้อนนะ
ย้อน <laughs> ถามก่อนซิ่ง
กลอนซิ่งเนี่ยตั้งแต่ปี ช่วงมันเป็นหมอลำกลอนซิ่งมากับประมาณปี2535ที่หมอลำกลอนซิ่งเริ่มเข้ามา
ครับ
ลำเสตะแคนเดี๋ยวก็มีกลองประยุกต์ หลังจากปี35มาก็เป็นลำกลอนซิ่งเต็มวงมีกลองชุดเต็มวงอิหยังไปเนี่ยมีพิณมีแคนมี
ดนตรีครบชุด
ครับดนตรีครบชุด แล้วก็ฮอดปัจจุบันนี้ก็ ยังลำอยู่ลำเป็น
ยังลำคือเก่า
ก็ยังลำคือเก่าคือเป็นหมอลำกลอนประยุกต์คือมาตามอายุหลายแน่แล้วน่ะนะก็เลย
ลำก่อนไป โอ้ยบ่ทันหลายดอก
เป็นหมอลำ <laughs> ก็
ยังความรอยังคือเก่าอยู่
<laughs> ครับ
ตั้งแต่โดนๆผมเห็นมา
ครับ
ซ้ำสตาฟหน้าไว้คือแมงครับนี่บ่ เหลี่ยมก็เหลี่ยมคือเขาอยู่จังซี่แหม
<laughs> ครับครับโอ้ขอบคุณครับ
หน้าเก่า
ครับ
บ่ โอ้ยคันผู้อื่นบ่ไปทางใหม่เลยไปทางเขาแล้วบ่
ครับก็ย้อนกินยากินมีสมุนไพรดีๆครับ
โอ้
ที่
เฮ็ดให้
อายุ หลายแล้วยังสุขภาพดีอยู่คืออาจารย์เห็นนี่ก็คือผมไปได้กินสมุนไพรที่ร้านสาวน้อยเมืองสว่างตัว
หลายๆอย่างหลายๆแนว
หลายๆอย่างครับอยู่หั่น
เบิ่งแยงสุขภาพ
เบิ่งแยงสุขภาพบ่ว่าสิเป็น
ห่วย
กาแฟก้าวดีจั่งซี้ ร้านสาวน้อยผมก็ไปเอานำเพิ่นมากิน
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
คือ สุขภาพนี่ต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับเราเป็นศิลปินเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราไปนำ
ครับ คืออายุหลายแล้ว
ครับผม
อาจารย์แต่ว่ายังปึงปังคือเก่า
คือเก่าครับ
ยังหน้ายังคือเก่า
โอ้ยจิตใจยังเป็นหนุ่ม37ปีพุ่นเดะอาจารย์
พูดแล้วแต่ว่า บางคนนี่วัยรุ่นนี่ซุ่มเขานั่นเขาก็หาวงาบงาบเขาหงายตึงลงก็มีเด้หน้ามืดก็มีเด้
แม่น แม่นครับเพราะว่าอันนั้นบ่รักษาสุขภาพ
เขาบ่ได้กิน
ทำงานหนักเกินไป
หนักเกินไปคือเขาว่าเขาเป็นวัยรุ่นเขาว่าย่าน
แม่น
หน้ามืดลมทวนลงก็มีเด้
<laughs> ครับ
บ่อยู่ไกลเขาดอก
เออแม่นอยู่ จั่งดีเจแมนนั่นบ่จั่งอัน
หนุ่มแม่น
หนุ่มๆแมนแม่น
นี่มันคิดหลายนำเมียบู
อันนั้นก็จักจั่งหยังดอกนั่นก็ได้
สิมีหลายอีหรืออีเดียวก็บ่จักดอกว่า
<laughs>
ขอแนะนำอย่ามีหลายอีเด้อ
แม่น
แต่อีเดียวเนี่ยก็ให้เฮารอดซะก่อนนะ
ให้คืออาจารย์สายัณห์ วันรุ่งนี่แม่นบ่
แม่น
<laughs>
คนรักครอบครัว
ครับ
หลายอีนี่มันลัดนะ
ครับ
ลัดหลายทาง เป็นหลายอีนี่ อีหนึ่งเพิ่นฮู้จักว่าเฮาเสียเงินอยู่ไส อีนี่เพิ่นฮู้จักว่าเฮาสิไปหันมานี่
ครับ
มันตรวจตัว
ตรวจแล้ว
ตรวจก็ให้ก็ หยังก็สิมาตรวจอาจารย์เมื่อวานนี่ กสทช.
เออกสทช.
อันแต่เมียนี่ตรวจคักกว่านั้นเด้
เอ้ยแม่นเอาไว้ไสก็เห็น
เห็น
<laughs>
จังมันดูหม้อนี่
แม่น
ขนาดผมเนี่ยเอาไว้พุ่นไหม
เอาไว้ไส
ศาลพระภูมิพุ่น มันบ่เคยไปใกล้จักเที่ยมันก็ไปล้างศาลพระภูมิไปพ้อซ้ำแหม
<laughs> จั่งใดจั่งไปพ้อล่ะวะหั่น
จักแล้วมันก็ว่าเทวดาให้มัน
<laughs>
เอ้ยมาโพดมาโพดแต่มันหนีบ่รอดเขาดอก
ครับ
เอาบาดนี้อาจารย์ซุมื้อนี่ยังรับงานอยู่คือเก่า
รับงานอยู่ครับ รับงานอยู่คือเก่าถ้ามีเจ้าภาพเข้ามาก็ยังรับงานอยู่คือเก่าครับ
หมอลำที่ไปลำคู่เฮาได้บาดนี้
ครับคือแล้วแต่เจ้าภาพครับอาจารย์สายัณห์
มี ว่าแล้วแต่เจ้าภาพสิเอามักไผ
เออสม ครับแม่นคือหมอลำนี่หมอลำกลอนมันสิลำได้ทุกคนครับ จั่งสมัยก่อนผมก็ลำหลายบ่แม่นสมัยก่อนดอกหว่าง2-3ปีขึ้นมาหลังนี่ก่อนโควิดเข้ามานี่ผมก็ลำ
ครับ
ครูหอมจันทร์ดาวดวงเด่น แล้วก็มายุรีดาวกระจายจั่งซี้ก็ลำใส่กันมาจน
หมอลำดังจน ครับ ลำใส่กันมาแล้ว
บ่จักฮ้านล่ะครับ
บ่ได้นอนนำกันตัว
ไม่ลุงบ่
บ่
แต่ลำใส่กันซื่อๆ แล้วก็จั่งรุ่งลาวัลย์
เออ รุ่งลาวัลย์นี่
เสียงทองนี่ก็ลำใส่กัน อยู่ในผลงานในยูทูบก็มีครับ
งามเด้ สาวนี่เนาะ
ครับ สมมุติว่าอยาก
รุ่งลาวัลย์
อยากเห็นจำลองกับรุ่งลาวัลย์สิครับ พิมพ์จำลอง ลิ้นเงินน่ะ รุ่งลาวัลย์ เสียงทองสิครับ
บ่
ครับ ก็สิมีขึ้นมาให้เบิ่ง
โอ้
จำลอง อำมาลาต้นทอง จำลองสุรัตดา ที่อยากฟัง
หลายคนก็จะเอามาลำใส่กัน
ครับ แม่น คือจั่งรุ่นเก่าๆ จั่งซี้ ฮอดปู๊น ฮอดแม่สายทองจรดบกพุ้นล่ะ
บ่
ฮอดมาลำ
แม่ทองแปนพุ้น
ทองแปนบ่ทันได้ไปลำใส่เพิ่นจักเทื่อ
บ่
ครับ ลำใส่ตั้งแต่อันอรสาแสงเพชรจั่งซี้ก็ได้ลำใส่กันอยู่ครับ
โอ้ นั่นก็สุดยอดแล้วนะ
ครับผม
นะครับ เป็นหมอลำกลอนนี่ผมสิงึดคักก็คือหมอลำกลอนนี่นะอาจารย์
ครับ
จั่งใดจั่งลำได้หลายกะดอกกะเดี้ย ลำจนแจ้งก็มี
ครับ ตั้งแต่ก่อนแม่นอีหลีอาจารย์สายัณห์
เออ ยืนอยู่ผู้เดียวลำจนแจ้งนี่แหม
ครับ ตั้งแต่ก่อนนี่ลำ 3 ทุ่ม สัญญากันสว่างจั่งซี้ คือสว่างคือ 6 โมงยังบ่ทันสว่างสมัยก่อน
เออ
หน้าหนาวนี่ ลำบุญกฐินนี่
ลำอยู่หั่นน่ะติ
ลำอยู่หั่นจนว่าขี้ตะเว็นขึ้น จนว่าตะเว็นขึ้นซะก่อนจั่งได้ลงฮ้านครับ
โอ้ย
บ่มีคนฟังกับหมานอนอยู่หั่นก็ได้ ก็ได้ลำ
ให้หมา
เพราะว่าสัญญามันเป็นจั่งซั้น
เออ
เฮ็ดตามสัญญาเพิ่น
ต้องเฮ็ดตามสัญญา
ครับ
คันเฮาว่าลำตามนั้นมันเจ้าคือเซาไว้
เนี่ย แม่น
เป็นแนวหนึ่งอีก
แม่น หักปรับเฮาไปเอาเฮ็ดตามสัญญาครับ
นี่ คือความสามารถของหมอลำครูหมอลำกลอนนี่มันคักอีหลี
ครับผม
คือพวกผมนี่ ศิลปินอันนี้ สายเดี่ยวสายสิญจน์ผมยังลืมแหม เพลงเดียวนี่
<laughs>
กว่าสิไปลำสอดแจ้งนำเพิ่นได้
สายเดี่ยวสายสิญจน์ก็ดังสุดยอดครับ ผู้ใดก็รู้จักครับ
ก็นั่นละ มันลืม มันบ่เป็นตาลืมก็ลืมแหม แต่ว่าหมอลำกลอนนี่จั่งใดจั่งบ่ลืมกลอนซั่นเด้อนี่
โอ้ย ท่องคักท่องแน่
ท่องอยู่ซุมื้อ
ครับ ท่องซุมื้อ
โอ้ย
นิทานนี่ให้ได้อย่างน้อยๆ ผู้ละ 10 นิทานครับ
คันเกิดไปนอนนำเมียก็สิบ่โอละนอ
เรื่องนั้น
<laughs> สิบ่
<laughs>
ตอนนี้สำนักงานอยู่ไสอาจารย์ ติดต่อว่าจ้าง
ติดต่อนี่สำนักงานก็ร้านสาวน้อยเมืองสว่าง
ไปหม่องนี้เลย
ครับ
อยากได้
ศูนย์รวมหมอลำดี ศูนย์รวมหมอลำดีสาวน้อยเมืองสว่าง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ
มีหมด
มีหมด เทิง
อยากได้ผู้ใด
เทิงอยากได้สมุนไพรก็อยู่หั่น อยากได้หมอลำดีก็อยู่หั่นครับผม
แม่บาดนี้
ไปทีเดียว
ไปหม่องเดียวจบ
แม่น อยากได้อาจารย์สายัณห์ก็สิ ผมก็สิติดต่อเอาอยู่บ่อนหั่นในร้าน
ไปหั่นก็ได้คือเก่า
ครับ
เนี่ย ลำมาแล้วจักว่าจักปีนะครับ ตอนนี้ก็ยังลำอยู่คือเก่า
ครับผม
มันสิหายากเด้ สร้างลูกศิษย์ลูกหาไว้หลายๆ เด้ออาจารย์เด้อ
ครับ ก็มีอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาก็พอมีอยู่ครับ
ย้านมันสูญหาย
เขาก็หากินไปทางหลายบ่อนพุ้นน่ะ ทางสารคามพุ้นน่ะ เขาก็
นี่อาจารย์ลำจักหน่อยซะบ่
เอาจังซี่ซะ มันบ่มีแคนเฮาก็
นี่แนวแคนไหม ผมเป่าเด้อเด้
<laughs> เต้
แคนไอ้แม่นเป่าดอกนี่ มันโดนก็เป็นลม
โอ้ละนอ
ว้า เข้ากันพอดี
เอาล่ะครับ เว้าเรื่องว่านมันก็มีหลายว่าน มีว่านเป่า ว่านพง อยู่ยงคงกระพัน สำคัญว่านดักแด้ ดีแท้กันหมา สัมพันตาพันตึง คุณทึงคุณเที่ยง ข้าวเหม็นเหลือง ข้าวเหม็นขาว หัวยาวๆ มนๆ คนกินลงไปแล้วขึงขัง มีกำลังคิดอยากซน เห็นคนคิดอยากเซิง เห็นดากเงื้องๆ จังสาวหมอลำคิดอยากตำ ว่านไฟใจดำมาผสมว่านกันหนุมาน ทำทานน้ำมันงาเสกคาถาลงดีๆ สากมองมาตีพอซาซา คันปืนลูกซองยิงมาพอได้ลาย ช้างเหยียบพอเปเป แต่หากบ่ถึงตาย ละว่านนี่ดีหลายแต่บ่ปานว่านผมดอกครับ ว่านผมนี่ว่านอีหยังอาจารย์สายัณห์
ว่านอีหยัง
ว่านนี่ผมนี่ว่านกำบังเด้อพ่อเด้อ บ่ว่าแต่ปืนหยังขอแต่ได้บังโพน บ่ว่าแต่ปืนกลอยากให้สับไก่และโอลัน มาเลยเจ้า
โอ้ย ก็แม่นแล้วบังโพนเนาะ
<laughs> ลำสมัยก่อนนี่มันลำแบบ
โอ้
ตะโอ ตะโอละน้อนี่ก็แข่งกันเด้อาจารย์
โอละน้อนี่ก็แข่งกัน
แข่งกันนี่แข่งฮอดโอพี้เด้
โอ้ย ให้สอยจักบาทซะไป
เอาจักหน่อยซั่น
สอย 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 สาวส่ำน้อยบ่รู้จักกาแฟเทวดา บาดเขาซื้อมานั่นนะ พี่จ๋า พี่จ๋า พรุ่งนี้ไปซื้ออีกนะจ๊ะ พูดแล้ว
ติดใจ ติดใจ
เออ นี่ เอาหน่อยๆ ส่ำนี่
ครับ
ก็คักแล้ว เอา ช่วงต่อไปจังมาสอกันใหม่ ช่วงนี้ไปฟังเสียก่อน <laughs> ฟังกลอนของอาจารย์เลยเนาะ
แม่น
ครับ
เอาผลงานของหมอละ อย่าห่างใหญ่กันแล้วกัน
เบ้ย ได้แปดตอนต่อกันพุ้นต้น เบิ่งหั่นลืมเบิ่งเวลา สิขอแนะนำให้พี่น้อง ผู้ที่บ่นอนแล้วบ่ติง บ่ปากบ่ติง บ่โกน บ่งึก บ่งัก บ่ก๊อก บ่แก๊ก เทวดานะครับ เฮาใส่เทวดามาซอย
ซอยหยัง
ซอยให้เมียเฮาอยู่นี่ ซอยให้เมียรักเมียหลง เทวดาตัวนี้คือเทวดาที่วิเศษจริงๆ ผู้ใดได้ลองแล้ว เทวดาสิอยู่ข้างเคียงเฮา คือผมมีเมียสองคน แต่อีกหนึ่งขอเมียบ้านซะก่อนออกฮ้อน <laughs> อันนี้บ่ได้เว้าเล่น
เห็นผล
ของแท้ เทวดาซอยได้อีหลีครับ เป็นกาแฟที่ผสมสมุนไพรเฮ็ดให้พี่น้อง มีเหื่อมีแฮงคึกคัก ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ากินได้ตลอด อย่าสิลืม เทวดาเด้อ
ไปกินเถอะ ไปกิน กิน ไปไหม เร็ว